ไม่เอา ได้แล้วแหละได้ได้
สวัสดีครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็มาบ้านพี่สาวนะ ไปเยี่ยมพี่สาว ก็ พี่สาวบอกว่ามากินข้าวที่นี่นะ เดี๋ยวมาดูนะว่ามีอะไรบ้าง ไข่ชะอมนะ น้ำพริกผักนะ นี่มีมีฝักลิ้นฟ้าด้วยนะ ฟักเพกาฟักเพกาครับ นี่ หน่อไม้ต้มนะครับ แล้วก็
ผัดเผ็ดหม้อ
ผัดหมูกับสตอนะครับ นี่น้ำพริกกะปิ มาครับ ทานด้วยกัน มามามาชิมชิมชิม นี่มาชิมก่อนนี่ บอกว่าพี่สาวมาเข้ากล้องด้วยไม่ยอมเข้ากล้องนี่ อายอาย อายกล้องอีก ส่วนมาเข้ากล้องด้วยกัน นี่นะครับนี่ อืม อืมฟักเปกาครับฟักเปกา
หน่อไม้ต้ม
อืม หน่อไม้หน่อไม้ต้ม อืม
ไอ้ไอ้
อืม ต้องกินให้ครบต้องกินให้ครบทุกอย่างอืม แต่ อืม
ไปทอดไปแกะอม
อืม ไข่เจียวยอดชะอม นะ
โอ้
อืม
ขนาดไม่มีอยากกินนะ
อืม มาครับก็ไม่กินข้าวเที่ยงดิ อืม อร่อยครับมากินด้วยกัน จะให้ดูพี่สาวไม่ยอมเข้ากล้อง อายกล้องอีกนี่นี่นี่ตัก ตักข้าวเอาไว้แล้วนะแต่ไม่ยอมกิน
ไปก็ไม่ถูกทำงาน
อายกล้องเนี่ย
ก็ไม่ถูกทำงาน
อืม ก็เพิ่งมาจากทำงานนะ มาจากสวน สาวๆนี่ถ้าไม่สวยนี่เขาไม่ยอมเข้ากล้อง
นิดเดียวได้
<laughs> เนี่ยอ่ะ
อืม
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 อ่ะ อืม นี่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 เอา
ได้เลยได้
อืม ยังอายอยู่ยังอายอยู่ ฝนตกนะฝนตกทุกวันเลยตรงนี้เพิ่งจะแล้ง ให้แป๊บหนึ่ง วันนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะที่ น้ำท่วมนะบ้านน้ำท่วมนะครับทุกๆจังหวัดด้วยนะครับ แต่ปีนี้ปีนี้ชุมพรนะชุมพรยังยังยังนะครับบ้านผมน้ำยังไม่มาคลองเลย นี่ อืม ร้อยพี่น้องเออ มากินด้วยกันครับ อืม อืมลูกเกอร์จุ่มน้ำพริก อืมอืม
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย
สารปรับสภาพดินปัตตภีห้าดาว ปรับปรุงบำรุงดินฟื้นฟูสภาพดิน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม